เหมือนฝนจะมานะครับเพื่อนๆครับ เหมือนฝนจะมานะครับผม บรรยากาศนะครับคนเยอะนะครับเช้านี้นะครับ รองท้องรองเท้าเสื้อผ้านะครับมีหมดเลยนะครับผม ดูหมูยอแหนมหน่อยครับ ไส้อั่วก็มีนะครับ น้ำพริกหนุ่มแหนมนะครับผม
ข้าวเหนียวยังไม่มีค่ะอาจารย์จ๋า พรุ่งนี้น่าจะมีค่ะอาจารย์
อ่าผักผลไม้ครับมีทุกอย่างนะครับผม โลๆด้านหน้านี้ก็จะเป็นทะเลนะครับ ครับคุณเอก็สวัสดีครับผมคุณ ต้อมนะครับเลิฟหนึ่งมานะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวมาเอานะคะ
ปลาใช่ไหม
โอ้ยอยากจะมีญาติพี่น้องแบบนี้ดิ ไม่สนเลยวะ ไม่สนให้เตะเลย
กั้งไม่มีนะครับ หาดูกั้งกั้งไม่มีนะครับผม ครับคุณสมัยนะครับสวัสดีอีกรอบนะครับผม <laughs> ไลฟ์ต่อครับไลฟ์ต่อครับไลฟ์ต่อสักแป๊บครับผมมาเดิน ซื้อขนมซื้อของกินนะครับเดี๋ยวจะไปซื้อข้าวหมกไก่ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นปูกุ้งแช่บ๊วยครับผม อ่ามีปูแกะนะครับปูแกะ
ถ้าพี่เอาได้ก็อยู่แต่ถ้าหลังจากนี้คนอื่นไม่ได้นะ ถ้าคนอื่นไม่ได้นะ พี่ถือว่า เลยก็ได้เกลืออะไรก็ได้อบอบได้ เออเด็กไม่บอก นี่ต้องเอาใช้ที่นี่ทั้งนั้น
เด็กเล่นกินเละ
กุ้งแช่บ๊วยนะครับปูก็มีนะครับผม
อ้าวแล้วทำไมเมื่อก่อนพี่มาซื้อมันแต่ไม่มีกระดูก
อ๋อตอนนี้ไม่มีแล้ว อ๋อวันนี้และอีกครั้งที่จะมา และเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ อันเนี้ยได้หวานหวาน
ไม่ให้หนูว่า เห็นแล้วมัน
พี่จะเอาวันนี้ไปพี่กวนนี่ไม่หวานอันนี้มีไม่รู้
คุณครับ อันนี้เป็นข้าวโพดคั่วนะครับผม ข้าวโพดคั่ว ดูแกงนะครับมีแกงอะไรบ้าง
หยิบมากองเอาไว้แล้ว
ผงกะหรี่
นู่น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 หลวงพ่ออยู่ฝั่ง อาม่าล่ะ
อาม่าซื้อผลไม้อยู่
โอเคไปต่อนะครับผม อันนี้หนมถ้วยหนมถ้วยนะครับผม คุณสมัยทานอะไรครับคุณสมัย นี่เสื้อในเสื้อใน <laughs> เดินเดินพาเดินไปเรื่อยๆครับลัดเลาะไปนะครับผมกาแฟภูพานนะครับผม ร้านดอกไม้ร้านหมูย่างไก่ย่างนะครับผมอาหารทะเลอาหารทะเลก็เยอะนะครับผม อาหารทะเลเยอะเลยครับผม อันนี้แกงครับ อ่าแกงน่ากินทั้งนั้นเลยครับ